อายุเท่าไหร่ให้เข้า Google นะคะแล้วก็พิมพ์ว่าโมมชนกวิกิพีเดียค่ะแมทคโครมีก็ไม่อยากออกไงฟูดแลนหรอพี่นนไม่อยากออกอะ่ะนี่มุกเสั่งของแบบเดลิเวอรหมดเลยนะแบบพวกของสดอะไรเงี้ยไลแมนให้ไปซื้อพวงมาลัยไ,ได้หรอไอคนเนี้ย Call me name เนี่ยไม่ใช่นะต้อง call my name นะตั้งสติใหม่คอนเทนต์ Content วันนี้นะคะคุยกับทุกคนแก้เบื่อเพราะต้องไปทำอะไรที่ไม่อยากทำค่ะมันต้องใช้เวลาทำใจมากๆเลยค่ะถาวายได้ครับจุดทูบสามดอกถาวายอะไรอาหารหรอลักษณะ แบบล้างออกของพี่โมของอะไรคะไปดูในคอมเมนต์นะคะมีคนมาตอบเยอะแล้วคะ่ะแจกแฟนคลับหน่อยแจกอะไรแจกอะไรยังเอาตัวไม่รอดเลยเนี่ยทั้วันเนี้ยอะไรที่ไม่อยากทาเช่นล้างจานแต่มันมีอีนอื่นอีกมากมายประมาณร้อยอย่างอะคะ่ะวันนี้ออกไปเดินเล่นบ้างเดินที่ไหนอะทางเดินเนาะหรืออะไรสวนเช่นล้างจาน,นะคะ่ะแกะของ ทำความสะอาดโซฟาอะไรเงี้ยอะไรที่ไม่อยากทําทิ้งขยะอยากได้สั่งซื้อสิคะพวงมาลัยใช่ไหมคะสั่งที่ไหนคะแนะนาหน่อยคะ่ะพวงมาลัยไหว้พระ,ะขนมไงคือเลยคนที่ทําจุดเนี่ยทําทาไมอะคนไทยติดเชื้อเท่าไหร่แล้วครับใครรู้มาบอกเขาหน่อยคะ่ะคุณคนเนี่ยนี่ดูไม่น่ารักเลยใช่ ชุดหรือปากแดงกว่ากันก็ลองเทียบสีดูเล่นหนังหยุดไหมครับหนังคือสิ่งที่ฉายในโรงภาพยนตร์ละครคือสิ่งที่ฉายในทีวีนะคะ